สามเหตุผลที่คนฉลาดมีเพื่อนน้อย เมื่อก่อนนะคะ ครูเก๋ก็คิดว่าเราจะต้องมีเพื่อนเยอะๆ เพื่อที่เขาจะได้คอย support คอยสนับสนุนเรา หรือจะทำให้เราประสบความสำเร็จโดยที่มีเพื่อนฝูง คอยเป็นแรงบันดาลใจให้นั่นเองค่ะ แต่ในความเป็นจริง เราไม่จำเป็นจะต้องมีเพื่อนมากมายก็ได้ ในขณะที่สังคมพยายามหล่อหลอมให้เราเชื่อว่า การถูกรายล้อมไปด้วยเพื่อนฝูง นั่นมันคือการประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปค่ะ การมีเพื่อนน้อยมันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไร มันไม่จำเป็นจะต้องแปลว่าคุณจะต้องโดดเดี่ยว คุณจะน่าสงสาร หรือว่าคุณจะแปลกประหลาดซะด้วยซ้ำ เราไม่จำเป็นจะต้องมองว่าการมีเพื่อนน้อยหรือมีเพื่อนมาก มันเป็นสภาวะจำยอม แต่เราต้องสามารถมองให้มันเป็นทางเลือกหนึ่งที่เราตัดสินใจได้ว่าเราอยากจะใช้ชีวิตของเราแบบนี้ ชีวิตในแบบที่เราสบายใจ หากไม่ใช่คน friendly ขนาดนั้น เราก็ไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเอง ที่จะออกไปผูกมิตรกับใครต่อใครมากมายเต็มไปหมด เพื่อที่จะพยายามทำให้ทุกคนมารัก ทำให้ทุกคนพอใจ ทำเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองดูดีและมีเพื่อนมากมายเต็มไปหมด ทั้งๆที่บางครั้งบางคนไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นโดยแท้จริงยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมาก คุณก็ยิ่งรู้สึกว่าคุณจะไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกฝืนอะไร ครูเก๋ไม่ได้บอกว่าจะต้องให้คุณมีเพื่อนน้อยๆ คุณถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ เรื่องทุกเรื่องมันก็มีทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดี แต่วันนี้หัวข้อที่เราพูดถึงเป็นเรื่องของบางคนที่เขามีเพื่อนน้อย แล้วเขาก็ด้อยค่าตัวเองว่า เพราะตัวเองไม่ดีพอหรือเปล่า ทำไมถึงได้มีเพื่อนไม่ได้เยอะแยะมากมายเหมือนคนอื่นเขา คุณรู้ไหมคะว่าการมีเพื่อนน้อย หรือแม้กระทั่งแทบจะไม่มี มันมีด้านดีของมันอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ ลองมาดูกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นนึกเป็นคนหนึ่งที่มีเพื่อนน้อย มันดียังไงบ้าง ข้อที่หนึ่งค่ะ การมีเพื่อนน้อยอาจจะหมายถึงคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นอย่างดี แน่นอนว่ามันไม่ได้หมายความว่าคนมีเพื่อนเยอะเขาจะอยู่อยู่ด้วยตัวเองไม่เป็นนะคะ แต่ครูเก๋กำลังบอกคุณว่าการมีเพื่อนน้อยมันเป็นโอกาสที่ดีมากในการที่คุณจะพิสูจน์ว่าคุณเองก็สามารถอยู่ได้แบบแข็งแกร่งโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครมากนัก ไม่จำเป็นที่จะต้องผูกตัวเองไว้กับใคร หรือไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมายืนยันคุณค่าในตัวคุณขนาดนั้นค่ะ คุณสามารถที่จะภาคภูมิใจหรือทำในสิ่งดีๆได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ ข้อที่สอง การมีเพื่อนน้อยอาจจะหมายถึงคุณสามารถเป็นเพื่อนที่ดีได้มากกว่า การมีเพื่อนน้อยมาพร้อมกับการจัดสรรเวลา พร้อมกับความเอาใส่ใจต่อให้ลงตัวยังไงมันก็จะทำได้ยากค่ะ ดังนั้นถ้าคุณมีเพื่อนมากมาย คุณจะหาโอกาสดูแลเพื่อนแบบทุกๆคนเพื่อให้ลงตัวนั้น ยากเหลือเกิน เพราะว่าหลายต่อหลายครั้ง การมีเพื่อนเยอะอาจทำให้เราอ่ะเผลอที่จะละเลยรายละเอียดในเพื่อนบางคนไป หรือบางทีคุณก็บริหารจัดการเวลาของคุณไม่ได้ เพื่อนแต่ละคนก็มีเวลาเป็นของตัวของเขาเอง กว่าจะนัดเจอกันแต่ละที กว่าจะให้ร่วมงานกัน หรือกว่าจะทำกิจกรรมร่วมกัน บางครั้งเพื่อนเยอะๆก็ยากมากๆเลยค่ะ เพราะแน่นอนว่าเพื่อนบางคนเขาก็คาดหวังเวลาและก็ความใส่ใจจากคุณมากเหมือนกัน ดังนั้นยิ่งมีเพื่อนมากและคุณดูแลไม่ทั่วถึง เขาอาจจะยิ่งไม่ชอบคุณ หาว่าคุณเองไม่ได้ใส่ใจเขาซะด้วยซ้ำ แต่การที่คุณมีเพื่อนน้อยๆ แต่คุณใส่ใจเพื่อนแบบเน้นๆ มันอาจจะหมายถึงมิตรภาพที่แน่นแฟ้นมากกว่า คุณได้ดูแลเอาใจใส่ทุกๆคน ด้วยความจริงใจ คุณรู้ว่าเพื่อนคุณชอบหรือไม่ชอบอะไร และคุณเป็นกำลังใจให้กันและกันได้ มีเวลาที่จะเจอกันบ้าง พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน support สนับสนุนกันในเรื่องที่ดี ถ้าแบบนี้มันน่าจะดีกว่าการที่คุณมีเพื่อนเยอะ แต่ไม่ได้มีเวลาได้ดูแลจิตใจซึ่งกันและกันค่ะ ข้อที่สาม การมีเพื่อนน้อยจะช่วย save พลังงานของคุณในทางสังคมได้เป็นอย่างดีเลย สำหรับบางคน การพบเพื่อนมันคือการเยียวยาจิตใจชั้นดีก็จริง แต่สำหรับบางคนยิ่งต้องเจอคนเยอะๆ กลับยิ่งเหนื่อยค่ะ ดังนั้นการมีเพื่อนน้อยๆ มันอาจจะทำให้คุณ balance ชีวิตได้ง่ายกว่า save พลังงานในการใช้ชีวิตได้มากกว่าด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าคุณจะเห็นว่าการที่คุณอาจจะทำใครหล่นหายไปบ้าง ไม่ได้แปลว่าคุณมีปัญหาเรื่องมิตรภาพ นั่นมันเป็นเรื่องปกติของชีวิต และยิ่งคุณเติบโตขึ้น ก็ยิ่งจะเข้าใจได้ลึกซึ้งว่า เมื่อเวลามันผ่านไป ยิ่งตอนนี้คุณอายุมากขึ้น คุณอาจจะเคยมีเพื่อน ที่เคยพบกันสมัยเรียน สมัยมัธยม หรือสมัยทำงาน เวลาที่คุณโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ กาลเวลาก็จะคัดกรองเอาบางคนออกไปจากชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะด้วยเวลาที่ไม่ตรงกัน ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน ความเชื่อ ความศรัทธาที่ไม่เหมือนกัน หรือว่าการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเองที่วันหนึ่งอาจจะพบว่าเราไม่ได้รู้สึกถึงมิตรภาพกับบางคนแล้ว ซึ่งนั่นคุณไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาโทษตัวเองแต่อย่างใด ใครที่กำลังรู้สึกด้อยค่าตัวเองเพราะว่ามีเพื่อนน้อย หรือบางคนแทบจะไม่มีเลย ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เราอยู่ในยุคที่ปัจจุบันนี้ เพื่อนเราอาจจะเป็นใครก็ได้สักคนหนึ่ง อาจจะเป็นเพื่อนที่อยู่ในโลกโซเชียล หรือแม้แต่กระทั่งครูเก๋ตั้งแต่ทำช่อง YouTube หรือหาเงินในโลกออนไลน์ คุณรู้ไหมคะว่าครูเก๋มีเพื่อนที่บางคนไม่เคยเจอหน้ากันด้วยซ้ำ แต่ทุกคนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับครูเก๋มากๆ โอ้โห ถ้าเรามีเพื่อนที่ดีแบบนี้ มีเยอะๆเท่าไหร่ก็ยิ่งดีค่ะ มาคอยคอมเมนต์ มาคอย support มาคอยให้กำลังใจครูเก๋ใต้คลิปตลอดเวลาเลย อันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ แต่ถ้าคุณมีเพื่อนที่นัดเจอกัน วันๆก็ปาร์ตี้ บางวันก็สังสรรค์ บางทีก็ชวนคุณไปจับกลุ่มพูดถึงเรื่องสังคม เรื่องการเมือง เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณหมดพลัง ถ้าแบบนั้นครูเก๋ว่าเราคบเพื่อนที่อยู่ในโซเชียล ที่คอยให้การพัฒนาตนเอง ให้กำลังใจ ให้สิ่งดีๆกับคุณแบบนี้จะไม่ดีกว่าเหรอคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าการที่คุณมีเพื่อนน้อยหรือเพื่อนมาก มันจะส่งผลอะไรต่อการประสบความสำเร็จของคุณมากน้อยแค่ไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนั้นๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ที่เอามาฝากวันนี้ก็คือ สาม เหตุผลของคนฉลาดที่เขามีเพื่อนน้อย ก็คงจะจบเอาไว้เท่านี้ ถ้าใครจะเพิ่มเติมสิ่งใดหรือจะคอมเมนต์พูดคุยกัน พิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบ และก็ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่น สวัสดีค่ะ